สี่วันเกิดนี้กลับมารวย กากบาท X ตรงกลางหัวใจ พลังของคุณจะกลับมา ฟังดูแล้วว่าเฮ้ยคนเรานั้นมีพลังด้วยหรือ จริงหรือ ที่เรามีพลัง <laughs> ขอใช้เสียงแบบนี้เลยนะครับ นะครับจริงหรือที่เรามีพลัง นะครับพลังในตัวเรานั้นมี นะครับไม่ว่าจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์ ฝรั่งเขาก็มีการพิสูจน์มีการวิจัยกันมาเยอะแยะมากมาย ว่าตัวเรานั้นมีพลัง และถึงขั้นพิสูจน์ตรงที่ว่านะครับ บางในตำราหรือว่าบางที่เขาเรียกว่าหลักวิทยาศาสตร์เลยไม่ต้องมาพูดถึงสายไสยศาสตร์นะครับผมบอกได้เลยว่า มันมีพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในกายเรา นะครับเซลล์นั้นมีพลังนะครับผมเพราะฉะนั้น คลิปนี้เรามาดูถึงคนลายมือกากบาทสี่วันเกิด เป็นไปตามดวงชะตา ดวงชะตาถูกฟ้ากำหนดเอาไว้แล้วมันเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สี่วันเกิดนี้พลังของคุณจะกลับมา ถ้าท่านรู้สึกว่ามันไม่มีพลัง มันเหนื่อยมันท้อมันไม่ไหวกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามา เดี๋ยวจะกลับมาแต่ก่อนอื่น ไม่ใช่มันจะกลับมากันทุกคนนะครับบอกไว้ก่อนหมอซันบอกเคล็ดวิธีให้พลังกลับมาของคนลายมือกากบาท นะครับเพราะว่าอะไรคนลายมือกากบาทมีพลังนะ มีพลังเหมือนไฟนะครับผมเหมือนเปลวไฟดูธาตุจากมือเนี่ยเขาเรียกว่าเปลวไฟ นะครับแรงนะครับผมแต่ว่าบางทีมันก็ท้อมันโดนอะไรมาบ้างคนดูถูกเหยียดหยามหรือว่าทำธุรกิจพังมาตลอดนะครับจะขึ้นก็ล้มจะขึ้นก็ล้มอะไรของมันเนี่ยเนี่ย นะอะไรมาขัดขวางเยอะแยะมากมายมันไม่รวยดังใจหวังสักทีนะครับผมแต่ว่าต่อจากนี้ไปนะครับให้ท่านนะครับผม คิดในแง่บวกนะครับผมฟังดูแล้วโอ้นี่มันหลักวิทยาศาสตร์ใครๆก็รู้คิดบวกก็ได้บวกนะผมแต่ว่าหลักนะครับโหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ก็เช่นเดียวกัน นะครับถ้าท่านจิตตกนี่นะครับผมเป็นบ้าเป็นบอไปเลยนะ นะครับผมเครียดเจอปัญหาต่างๆรุมเร้าแต่ว่าถ้า เราคิดในแง่บวกบางทีนะครับเครียดเครียดอยู่ทำปากเลยครับยิ้มขึ้นมา จริงๆนะสินแสต่างๆเขาทำกันแบบนี้จริงๆนะมันเป็นวิชาอย่างหนึ่งก็เรียกอย่างนั้นเลยนะครับผมหรือว่าการทำให้จิตใจเราแช่มชื่น นะครับผมแล้วมันจะดึงดูดมาด้วยนะครับท่านจะบอกว่าจิตใจมันก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์คิดว่าดีมันก็ได้ดีแต่ว่าตามโหราศาสตร์ในตำรากล่าวไว้ว่า นะครับผมจงทำให้ตัวเองนะครับมีพลังบวก นะครับเหมือนเหมือนพลังกำลังภายในในเมืองจีนนะครับผมพลังหยินหยางอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะครับผมแต่ในตำราเขาก็กล่าวไว้ครับผมยิ้มก็ไว้มันจะดึงดูดพลังดีเข้ามานะครับผมสิ่งไม่ดีสิ่งจังไรนะครับผมอัปมงคลพูดผีปีศาจก็จะออกไปหมดไปสิ้นพอออกไปเป็นไงครับร่ำรวยนะครับเรามาดูนะครับหมอซันจะไล่ทั้งหมดเจ็ดวันขอไปอย่างรวดเร็วคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์มีพลังเยอะแยะมากมายหมอซันบอกได้เลยว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ในคลิปนี้นะครับท่านมีพลังอยู่แล้วอะนะครับผมพลังของดีของเก่านะครับผมมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาคนอะไรเกิดมาโชคดี นะครับเกิดมาโชคดีมีแต่คนรักไปไหนก็โอ้โหรักคนนี้ก็น่ารักคนนั้นก็น่ารักนะครับผมท่านไม่เหมือนคนเกิดวันอื่นนี่ นะครับคนเกิดวันอื่นอ่ะโอ้โหเกิดมานะนะครับแต่ละคนได้มาไม่เท่ากันบอกว่าก็หนูเกิดมาไม่ได้หน้าตาดีนี่ หนูเกิดมาไม่ได้มีเสน่ห์กับเขานี่ เออหนูเจ็บปวดทุกข์ทรมานเจอคนนู้นกลั่นแกล้งนะครับแต่บางคนกลับเกิดมาหน้าตาสวยแต่ว่าก็ไม่มีใครนะครับผม นะครับกล้ามาคุยด้วยไม่กล้าพูดเยอะกลัวท่านหรือว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาจะนะครับ เขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับท่าน ด้วยลักษณะท่าทางเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ท่านอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วนะครับผมแต่ว่า นะครับจะพลิกชะตาท่านรวยอยู่แล้วนะครับเฮงอยู่แล้วปังอยู่แล้วรุ่งโรจน์อยู่แล้วประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับยังไม่อยู่ในเกณฑ์มาดูคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารบ่งบอกได้เลยว่าจะกลับมาพลิกชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองเฮงเฮงรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปท่านจะกลับมารวยนะครับคนจัดคนเกิดวันจันทร์สบายอยู่แล้วนะนะครับแต่คนเกิดวันอังคารโอ้โหโดนมาหนักเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างรุมเร้า ทำยังไงดีล่ะ นะครับผมรีบเลยครับรีบเปลี่ยนพลังตัวเองพลังด้านลบให้เป็นพลังบวก อย่าไปจิตตกโอ้โหบางคนนี่บอกว่าหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวอย่าสิครับนะครับยิ่งไม่ไหวยิ่งต้องสู้นะเพราะอะไรครับไม่ไหวปุ๊บเรายิ้มเลย ยิ้มฝืนกับชะตาที่เป็นแบบนี้ ทำให้เราแย่แบบนี้ทำให้มันเป็นแบบนี้ มันทนไม่ไหวแล้วนะฉันจะสู้กับเองลองสิ ชะตาแบบนี้ฉันไม่กลัวหรอก นะครับสู้กันซะตั้งเอาไหมล่ะเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ นะครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องระแวดระวังนะครับผมคนเราอย่าไปยอมแพ้นะครับท่านอย่าคิดว่าสิงแสเขาจะโอ้โหคุณเป็นสิงแสคุณก็รู้แล้วสินะโอ้โหสิงแสก็เหมือนกันนะครับโดนเหมือนกับท่านนั่นแหละนะครับมันโดนปัญหารุมเร้าเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าทำไงครับผมเอ้ยเขาฟังมาจากครูบาอาจารย์ว่าจะทำให้ดวงเปิดนี่นะให้ยิ้มนะครับผมถึงแม้จะทุกข์แค่ไหนก็ต้องฝืนยิ้มนะครับไม่มีใครรู้หรอกว่าท่านจะจนจะรวยหรือว่าจะลำบากแค่ไหนนะครับจะขับเบนซ์ขับเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่แมคคาเรนนะครับผมจะทำอะไรก็ อยู่ที่ใจของท่านล้วนๆต่อให้ท่านมีเบนซ์มีเฟอร์รารี่มีบ้านหลังคฤหาสน์พันล้านนะครับผมแต่ใจมันทุกข์อ่ะ ใจมันทุกข์แล้วมันจะได้ยังไงมันก็ดวงก็ตกมันก็ยิ่งเงินทองไหลมาก็ออกไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารนะครับผมตั้งสติให้มั่นดวงจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์โดยโชคมาดูคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธจะกลับมาแล้วนะครับเงินทองไหลมาเทมาพลังของคุณจะกลับมามันมีจริงๆนะพลังตรงเนี้ย หมอซันไม่รู้จะอธิบายกับท่านยังไงนะว่ามันมีพลังในตัวของแต่ละคนนะครับแต่ว่าได้มาไม่เท่ากันอย่างเช่นอะไรพลังฮึกเหิมนะครับบางคนนะโดนเขาคนอื่นกลั่นแกล้งนะครับ กลั่นแกล้งนะครับใส่ร้ายป้ายสีแต่ว่าก็ยอม ฉันไม่มีพลังฉันโดนแกล้งฉันอ่อนแอฉันไม่ร่ำรวยกับเขานี่ฉันไม่ได้ไฮโซฉันไม่ได้หน้าตาดีนะครับฉันโดนกลั่นแกล้งฉันโดนเหยียบหยามไม่มีพลังเลย นะครับแต่ใครบางคนนี่เงินก็ไม่มีรถก็ขับธรรมดาจักรยานก็ได้มาม่าก็กินได้ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลยกินข้าวกับปลาทูก็พอมีอะไรก็กินกินเข้าไปให้มันอิ่มอิ่มเข้าไปนะครับแต่ว่าทำไมโอ้โห มีพลังฮึกเหิมทำไมอ่ะ เราจนแล้วยังไง เราจนแล้วยิ่งใหญ่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะรวยแล้วยังไงรวยแล้วสุดท้ายก็ต้องตายเหมือนกันเปล่าอ่ามันก็จริงนะครับแต่ว่ายังไงคนเราก็ต้องมีนะนะครับเราก็ขยันไปเถอะนะครับผมเพราะว่าคำสั่งสอนของพระพุทธคำสั่งสอนของนะครับครูบาอาจารย์นะครับผมเขาก็กล่าวไว้ว่าเราก็ต้องทำไปนะครับผมไม่ใช่เป็นคนขี้เกียจเกียจค้านมันก็ไม่ใช่นะครับผมเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราควรที่จะทำในสิ่งที่ใช่ไม่ใช่ทำในสิ่งที่แบบ เขาเรียกว่าขี้เกียจไม่ได้มันไม่ได้นะครับผมก็จริงหาเงินไปมันก็ มันก็สุดท้ายมันก็ต้องไปใช่ไหมครับแต่ยังไงเราในชาตินี้ต้องเกิดความคล่องตัวไม่งั้นหลวงพ่อท่านจะให้อธิษฐานจิตทำไมทุกการทำบุญทุกครั้งนะครับอย่าลืมการอธิษฐานจิตด้วยนะครับขอให้บารมีผลบุญนี้ให้ส่งผลเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าร่ำรวยเกิดความคล่องตัวบัดทันใดภายในชาตินี้ นะครับ ขอให้สิ่งดีๆบังเกิดนะครับผมต้องอธิษฐานจิตคนเกิดวันพุธก็เช่นเดียวกันนะครับพลังของคุณกำลังจะกลับมาท่านจะรับทรัพย์โดยโชคเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับมาดูคนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีกลับมามีพลังรับทรัพย์โดยโชคเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย บวงชื่อเฮง รวยให้มันไปเลยรวยให้มันสุดๆนะครับสิ่งดีควายรัก นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านแล้วมหาเฮงมหาโชคจะเกิดแก่ตัวท่านรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีคนเกิดวันพฤหัสบดีรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง มาดูคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์เขาเรียกว่าดวงแข็งอยู่แล้วหมอซันถือว่าไม่อยู่ในเกณฑ์ในชะตานี้ นะครับกลับมารวยท่านรวยอยู่แล้วอ่ะ ท่านจะไปซีเรียสอะไรอ่ะนะผมท่านดวงชะตาท่านเป็นคนที่แบบว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใครจะทำอะไรท่านเนี่ย ยากมากๆคนเกิดวันศุกร์มันดวงแข็ง นะครับผมใครคิดร้ายมาระวังเถอะระวังเถอะนะครับระวังเขาแช่งนะ นะครับคำแช่งนี่มันรุนแรงมากๆเพราะฉะนั้นนะครับเราไปไหนมาไหนก็ต้องยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็ยกมือไหว้ได้นะแต่อายุน้อยกว่าเราก็นะครับให้เกียรติตัวเองเราก็โอ้โอไม่เป็นไรเพื่อนๆนะครับผมพูดเจรจาให้ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของเกิดคนเกิดวันศุกร์มันดีอยู่แล้วนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอ่าฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไปนะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแต่ทำไมล่ะ ทำไมอ่ะเราดูถูกตัวเองเหรอเราก็จอกหรือไงไงนะครับผมเราไม่ได้กระจอกนะครับผมหมอท่านพูดพยายามจะจี้จุดให้ท่านมีพลังนะนะครับผมเราจะจี้จุดและท่านจะเห็นนะครับ เอฟ ซี ของหมอซันต้องต้องมีพลังนะครับผมมีพลังแล้วจะฮึดสู้นะครับผมแล้วจะร่ำรวยรวยแล้วบอกหมอซันด้วยพิมพ์คอมเมนต์มานะครับผมนะครับมาดูคนเกิดวันเสาร์นะครับคนเกิดวันเสาร์เป็นอีกหนึ่งวันที่ดวงแข็งโคตรๆนะครับผมกำลังจะกลับมารวยนะครับผมท่านนี่โดนมาเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเขาเรียกว่าระทม ระดระบมนะครับผมโดนมาจนระบมไม่รู้จะทำไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับมันไม่ว่าจะโดนกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีโดนสารพัดสารเพเพราะว่าท่านดูหน้าหมั่นไส้ นะครับผมจริงๆไม่ได้หมอซันกล้าพูดเลยนะครับผมคนเกิดวันเสาร์มันมันมีความมันมีเสน่ห์มันมีความแข็งอะนะครับผมจนแบบเขาเรียกว่าพูดขวานผ่าซากนะพูดจนแบบคนอื่นเขารู้สึกว่า มัน มันหมั่นไส้ <laughs> เอาง่ายๆนะ อย่าถือหมอซันนะอย่าถือหมอซันหมอซันต้องพูดนะไม่พูดแล้วมันไม่งั้นมันจะดูดวงไม่ได้มันคนเรามันต้องพูดตรงๆใช่ไหมนะครับไม่ดีก็ต้องบอกไม่ดีแต่ว่ามันมันอึดอัด นะครับผมเพราะเข้าใจว่าท่านเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงไงคนเกิดวันเสาร์หมอซันเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาโอ้โห ดวงชะตารุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีแต่ว่านะครับโดนมันหนักเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเยอะอีกหน่อยจะร่ำรวยแล้วครับจะพลิกชะตาชีวิตตัวเองรวยรวยรวยพลังดีจะกลับมาคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจมาดูคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์หมอซันบอกได้เลยว่าเจ็บน้อยสุด นะครับผมพลังของเทวดามาจุติมีกากบาท X ขึ้นมาตรง เนินพฤหัสโอ้โห จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับผมรวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปหน้าที่การงานการเงินพลิกชะตาชีวิตจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคนะครับหมอซันบอกได้เลยว่าคนเกิดวันอาทิตย์ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่นะครับผมจะพลิกชะตาชีวิตกลับมาแต่ว่าเพราะท่านดีอยู่แล้วอะนะผมเพราะท่านดีอยู่แล้วท่านร่ำรวยอยู่แล้วถ้ามีทรัพย์สินเงินทองวาสนานะครับผมอาจจะเจอเนี่ยหมอซันเปิดไพ่ขึ้นมามีการชิงไหวชิงพริบการโดนโกงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องระแวดระวังนะนะครับคนเกิดวันอาทิตย์นะเพราะท่านเป็นคนที่แบบใจกว้างเกินนะครับใจกว้างใครขออะไรก็ให้ไม่เอานะนะครับผมเราก็ต้องเลือกให้เลือกคนที่ให้นะครับคนไหนไม่ดีกับเราเราก็ต้องไม่ให้นะครับผมเราก็ต้องดูชะตาชีวิตด้วยเปิดไพ่นะครับผมนะครับผมไม่งั้นก็ต้องหาหมอดูสักคนนะนะครับคอยปรึกษาก็ดีนะนะ <laughs> ปรึกษาก็ดีนะ นะผมมันเป็นการดูดวงชะตาหมอซันก็ดูดวงให้ตัวเองนะบางทีจะติดต่อการค้ากับใครจะพูดคุยกับใครหมอซันก็เปิดดูไพ่ซะหน่อยเออคนนี้เป็นคนนิสัยยังไงคิดยังไงกับเรานะครับผมเจรจาแล้วจะเกิดผลอย่างไรเป็นอย่างไรทำอย่างไรจะให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแล้วจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นจะทำยังไงดีเปิดไพ่ดูโอ้ไพ่ก็บอกบอกออกมาโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ